สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูแฝดนะครับสเกิร์ต สั่งมาด้วยกันนะครับ กับของผม นะครับ นี่ครับผม มาแล้วครับ แต่ว่าของผมก็ไม่เดี๋ยววะ ของเขาใหม่กว่านะครับของเขาใหม่กว่า สเกิร์ตรุ่นเดียวกันนะครับร้านเดียวกัน ของช่างคนเดียวกันด้วย นี่ครับผม ดูจาก ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับจะเหมือนกัน แต่ของผมจะ ไม่มีแถบสี แต่ของเขาเจ้ามีว่ะ รถค่ายลุงชัยกิจนะครับขออนุญาตเจ้าของค่ายด้วยนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้พวกผมก็มารอขึ้นงานอยู่นะครับ นอนเบิดมือเลยพี่น้องนะครับอากาศดีนะครับ ตัวนี้มันจะเหมือนกันนะครับแต่ของผมมันใบรางกันเลย ตอนคิดว่า ของเขาเข้ารูปของผมอีกนะครับ เข้าได้ เข้ารูปกว่ากันนะครับ เพราะว่า ของผมก็จับใส่เฉยๆเนาะ ของเขาเอาสว่าน ขันอย่างดีเลยนะครับของเขาแต่ว่าของผมก็จะเป็น ห่างๆนะครับ ดูความห่างใส่กันนะครับในตรงนี้นะครับ ของผมก็เอา เกลียวปล่อยนะครับเอาเกลียวปล่อยแล้วก็ ไขควงขันนี่เฉยครับมันบ่มีแห้งขันพี่น้องมันปวดมือ นะครับ ของข้าเจ้านี่ถึงฮอดนั้น ของผมตัวนี้จะชิดเลยนะครับเนี่ยชิดเลย แต่ของกอดว่าคิดว่า คันนี้ไม่ชิดนะครับ เขาจะเจาะตัวนี้ตัวของผมสอดลงหูนี่เลยดิ ที่ได้ใส่บ่อยพอเอ้ยมือเนี่ย ไม่คือนะครับไม่คือ ของผมมันเรียนบุกบันเบิดตัวนี้ก็ไปตำอยู่โรงงาน TPI นะครับไปชนอยู่ที่โรงงาน TPI นี่ก็เป็นของ พี่ตุนะครับ ฝั่งนี้เป็นป่านะครับไปไม่ได้ ก็เลยให้ดูแค่นี้นะครับ ก็ห่างหายกัน วันหนึ่งนะครับ2 วันแล้วนะครับที่ไม่ได้ถ่ายคลิป ก็ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องมันบ่มีงานเนาะ ผมจะพาไปดู ท่านผู้ชม ไปดู น็อตล้อมันหลวม ได้เห็นตั้งไหน เอาก็บอกถอยขึ้นไหนนั่น ไม่ได้ถอยขึ้นไหมบ่
ถึงเหี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหลาลาลาละ เสียวว่ะหักหัก โอ้ก็ได้ใส่ยางมิชลินนะวะ
ยางฟุตซิด ฝุ่นสีนึงอยู่อะไร โอ้แม่นสีนึงเอาใส่แม่มันนะอีสีนึง
เดี๋ยวผมไปพาท่านผู้ชมมาดูบังฝุ่น กิ๊กก๊อตนะครับคันเบอร์10เมื่อกี้นะครับ จัดว่าสวยนะครับตัวนี้ก็ออกไปเมื่อกี้3 ตัวนะครับ <laughs> คันนี้ นะครับ ง่ายๆเดิมๆนะครับจัดว่าสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ใจสั่งมานะครับมาเสียแล้วนะครับ <laughs> อย่าไปดูที่อื่นนะครับดูใจสั่งมานะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นแบบ ดูแบบมุมๆหมองเมานะครับเพราะว่า เขาไม่ให้ถ่ายนะครับ <laughs> เขาไว้ถ่ายคลิปนะครับก็จะ เล็งลงข้างล่างนะครับ เขาไม่ให้ถ่ายนะครับแถวนี้ตอนนี้ก๊าซก็เหลืออยู่120มันอดบ่ได้พี่น้องต้องถ่าย มันต้องถ่ายนะมันอดบ่ได้
โอ้
ระวังงูด้วยลูกพี่
งูเห่างูเมียนหัวใช่ปะ
<laughs> หังหมดดิมัน มีอันนั้นบ่ไอ้สเปรย์นั่นไหมสเปรย์ขีดหมดไหม
บ่ใครแพ้บ่ใส่ เป็นคนแพ้
จะได้ซื้อสเปรย์ขีดหมด หลายตัวเขาเติมหลายเนาะแม่นแล้วเจ้าของเติมหน่อย
แผนมาดีมากเลยเนี่ย
วางแผนให้ไปเบิดที่ลำตะคองกันวะ นี่นะครับรถกิ๊กก๊อตก็ จะดูสะอาดสะอ้านนะครับรถค่ายนี้นะครับสวยๆกันทุกคัน ของเขาเขารูปของผมเอง ผมไม่ได้ยืดใจดึงใจนะ ของผมแค่แบบ เอาอันไขควงขันใส่สิแม่เจ้าเพิ่งเบียงกูดูกี่ดี
งานของเราละเอียด
ของเขาดึงเขารูปเขายังย่างดีไป
บ่กล้าหรอกวะ
เออว่าผมแตกเราขึ้นที่พี่ไอ้น่ะ
นั่นแหละ
แผลนี่แก๊กเฮ็ดแผลนั่นเจ้าของเฮ็ด ตำหม่องเดียวไว้ไปใส่ที่พี่ไอ้สองเที่ยว ตำเที่ยวแรกบ่ออกหลายปานนี้ซ้ำ ตำเที่ยวสองขี่ออกเลย ว่าจะไปให้ตลาดแค่ซ่อมให้ เสียนุวานเอา1,500มาสั่น
โอ้ยจะไปสมน้ำมันมันเอาแพงสายแค่
เศร้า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 เนาะ เอาแพงอีหลี
บัดนี้งานบ่ละเอียดเขาเดียวก็ลอก งานตลาดเสียไอ้เคยผ่านมันแล้วไอ้ไปใส่มัน
เนี่ยรู้รถกับไว้ล่าง ไว้ดอกนาเนี่ยเบิ้งบรรยากาศเราพี่น้องก็จะตกอีกนะครับ ปัดโตกาจีกวัดกันที่ขามเลยตัวนี้ไหม จัดว่าสวยนะครับรถค่ายนี้ ตัวนี้ไม่ได้ขยับจานนะครับ ไม่ได้ขยับจานตัวนี้นะครับจานหนังว่าเนี่ยพี่น้อง เดิมๆนะครับ ส่วนน้องผมขยับถอยหลังนะครับ ให้มันหนักหลัง ของเดิมจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ของผมจะขยับมานี่เหลืออยู่นิ้วเดียวนะครับตัวนี้จะสุด นี่ครับ นี่ของเจ้าของ นี่ครับสุดหางนะครับ เขาพาเห็ดกับเห็ดไปงั้นแหละพี่น้องนะครับ บ่รู้กันว่า มันเป็นน้ำหยัง แต่ว่าเห็ดมันลอยไว้ว่าท่าน ออกตัวก็จะได้ออกเร็วๆว่าท่าน อ๋ออย่างกี่กวดไหม เลียหลายเถอะวะ อ๋อจอดในโฮมยังไหนคือมีหินไอ้น้ำเนี่ย คือจอดในโฮมอยู่ อ๋อนี่คือดีเลยวะ อยากได้เด้เนาะ นี่มัน ข้างรถนั่นน่ะ ให้ถัง รถกะบ่ได้ล่างโอ้ เองขี่ไปได้วะ เมื่อกี้ก็จอดอยู่ในขี้ตมนะครับ ตรงบวกตรงนี้นะครับ ตรงบวกอยู่ตรงนั้นนะครับข้างรถจีกอดตรงนั้น ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพาท่านผู้ชม มาดูแต่ละคันว่าเขาทำอะไร นะครับ เขามาบางคนก็เจ้ากับแต่งรถแต่งล้านะครับ อยู่ว่าเปลี่ยนพี่น้อง มันดีด <laughs> ออกผมนอนอย่างเดียวครับ <laughs> ผมมันสายนอนเนาะ ออกไปเดี๋ยวก็สินอนอีกอยู่ดีเดี๋ยวนี้ เนี่ยผมก็ หูเมียขึ้นมากับมาแต่งผ้าไว้นะครับเดี๋ยวให้เขาเจ้าจับเอา แต่งผ้าแต่งอะไรนะครับ ก็อาจจะว่าได้ขึ้นเด้อเดี๋ยวเพิ่งเรา
มีการไล่ออกบ่คือยังบ่
มี
ฮะ
<laughs>
มีการไล่ออกบ่เดี๋ยว
บอกแล้วสองคัน
ก็อาจจะว่าได้ขึ้น
บอกแล้ว เป็นอีกสองคัน
คันเก่าคันสิบอกบอกก่อนมันไปถามเราเบิ่งหยังคันนี้เราไปบอกแล้ว
สองคันน่ะ คันนี้เราบอกแต่ว่าอาจจะฟ้าออกไปก็ได้วะทาง
ขายเนี่ยว่ามึงก็
มีกล่องคันสีบอกไว้ก่อนสิ ว่ากวดเนี่ย
คันนี้เราก็ไปบอกแล้วถ้าสายเขาแล้วลูกน้องเราบ่ไหวมันขึ้นสายเดียว
ใจเดียวตามมือเศร้านะ
แม่นแต่เช้านี่ขึ้นสายเดียว
งานมา6-7 คน
คนงานของขาด
ดอกมันโคตร
<laughs> มันปวดมันเติมดูปวด
มันขาด
<laughs> นี่ครับผมก็ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
นี่ไง
เป็นการเตรียมรถเตรียมลานะครับแล้วก็ ถ่ายให้ดูสเกิร์ตคันที่เขาใส่สวยๆนะครับ ท่านผู้ชมก็ ติเตียนกันได้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับแต่ว่าอย่าด่านะครับ คอมเมนต์ได้อย่าด่าเด้อพี่น้อง <laughs> ฮะ แม่นจังจะถามว่าเบื้องนี้ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น นะครับยั่วเป็นอีกแล้วครับขึ้นรถอีกแล้ว แสะคิ้วแสะขี้ปูน
ทุกแบบครับ
นะครับว่างๆก็
เนี่ยขายเนี่ย
หาแนวเห็ดแนวหยังไปนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งน้ำเนเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ